ทีนี้ไปดูบรรยากาศของรอมฎอนกันบ้างนะครับ ตอนนี้เองแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ร่วมละศีลอดกับผู้นำศาสนาและพี่น้องประชาชน ในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ ยืนยันหน่วยงานความมั่นคงพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย เพื่อให้พี่น้องมุสลิมปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเต็มที่ตลอดห้วงเดือนรอมฎอนครับ พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วยนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายศักริยาบินแสละ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา พระครูสุวัฒนาพรรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา เจ้าอาวาสวัดนาทวี นำส่วนราชการผู้นำศาสนา เด็กกำพร้าจากมูลนิธิสันติวิทย์และประชาชนในพื้นที่ครับร่วมละศีลอดในกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1445 ที่มัสยิดมิฟตาฮุดดีน บ้านพลีใต้ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลานะครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเป็นไปด้วยความอบอุ่น มีพี่น้องชาวไทยพุทธมุสลิมในพื้นที่ ต่างร่วมแรงร่วมใจกันมาจัดเตรียมอาหารผลไม้และเครื่องดื่ม รวมไปถึงผลไม้อินทผลัมนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้สำคัญที่ใช้ในการละศีลอดครับ กิจกรรมหลังจากที่แม่ทัพภาคที่ 4 ได้กล่าวเปิดงานนะครับ แล้วก็ทักทายผู้ร่วมกิจกรรมแล้ว ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา ก็ได้กล่าวดูอาก่อนที่จะร่วมกันรับประทานอาหารละศีลอด และปฏิบัติศาสนกิจละหมาดมักริบร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงครับ
สำหรับอำเภอนาทวีเป็นชุมชนพาหุวัฒนธรรมที่พี่น้องในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือมุสลิม ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ถ้อยทีถ้อยอาศัยโดยไม่แบ่งแยกศาสนา ทุกครั้งที่มีการจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานทั่วไปหรือกิจกรรมทางศาสนาก็จะออกมาช่วยเหลือกัน นับเป็นสังคมพาหุวัฒนธรรมที่มีความสวยงามมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวว่ากรมน.ภาค 4 ส่วนหน้ายังคงมุ่งมั่นที่จะทำให้พื้นที่ปลอดเหตุ ประชาชนมีความปลอดภัย เพื่อให้เดือนรอมฎอนเปี่ยมไปด้วยความสุขและผ่านพ้นไปด้วยดี และจะถือโอกาสร่วมละศีลอด พบปะผู้นำศาสนาพี่น้องประชาชนในหลาย ๆ พื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสร้างความเข้าใจภารกิจของกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้า ในการสนับสนุนให้พี่น้องมุสลิม ประกอบศาสนกิจอย่างเต็มที่ รณรงค์ส่งเสริมอัตลักษณ์ความงดงามของคนในพื้นที่ เช่นการแต่งกายชุดมาลายู หรือกิจกรรมที่ไม่มีลักษณะผิดกฎหมาย หรือปล่อยให้บุคคลที่ 3 มาทำกิจกรรมแอบแฝงกระทบความมั่นคง
แม่ทัพภาคที่ 4 นะครับยังขอความร่วมมือให้งดซื้อขายประทัดดอกไม้ไฟในห้วงรอมฎอนรวมถึงช่วยกำชับลูกหลานให้งดเล่นประทัดหรือดอกไม้ไฟเพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายและอาจเกิดความสับสนได้นะครับยืนยันกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยเพื่อให้พี่น้องมุสลิมปฏิบัติศาสนกิจได้สมบูรณ์ตลอดเดือนรอมฎอนครับ
ในเรื่องของการเพิ่มมาตรการเราก็มีเตรียมการได้คุยกับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจฝ่ายปกครองอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนนะครับเรามีการเปิดแผน รอมฎอนสันติสุขและส่งเสริมสังคมพาหุวัฒนธรรมนะครับซึ่งในห้วงรอมฎอนก็จะยาวต่อเนื่องไปถึงจนถึงช่วงสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีของไทย ที่คนไทยนับถือศาสนาพุทธนั้นนะครับเราก็เน้นย้ำในเรื่องความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนคือสิ่งที่อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมนะครับคือเห็นสิ่งผิดปกติอะไรก็ตามนะครับที่ท่านเห็นว่าเป็นสิ่งปกติแจ้งหน่วยทหารหน่วยตำรวจหน่วยฝ่ายปกครองที่อยู่ใกล้ที่สุดให้เร็วนะครับเพราะว่าเราจะได้มีการป้องกันและป้องปรามภัยที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะผมยังเชื่ออีกว่ายังมีกลุ่มบุคคลบางคนนะครับที่ได้รับคำบิดเบือนได้รับการหลักสั่งสอนที่ผิดพระอาผิดนะครับก็มักจะก่อเหตุในช่วงเดือนรอมฎอนนี้อยู่เสมอๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าที่รัฐนะครับทหารตำรวจฝ่ายปกครองดูแลอย่างเต็มที่ แต่จะให้ดีสมบูรณ์ที่สุด พี่น้องประชาชนช่วยกันสอดส่องช่วยกันดูแลนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นช่วยกันดูแลลูกบ้านของท่านให้ ปฏิบัติภารกิจอย่างมีความสุขและก็ปลอดภัยครับ
ไปดูการมอบอินทผลัมนะคะให้กับพี่น้องชาวมุสลิมนะคะในช่วงเดือนรอมฎอนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้มีการพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวไทยมุสลิมและมอบอินทผลัมผลไม้ทรงคุณค่าแห่งเดือนรอมฎอนค่ะ นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายถวัลย์เพชรสุขหัวหน้าสำนักงานจังหวัดภูเก็ตนายอำเภอเมืองภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการร่วมพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวไทยมุสลิมและมอบอินทผลัมผลไม้ทรงคุณค่าแห่งเดือนรอมฎอนให้แก่อิหม่ามซอดรีนอิสลามประจำมัสยิดอัลมาดีนะห์ดารุสลามเพื่อร่วมสร้างการรับรู้และส่งเสริมการปฏิบัติที่ถูกต้องในการละและการลดการงดการระงับยับยั้งการควบคุมครองตนละความชั่วและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นไปตามหลักการศาสนาในห้วงเดือนรอมฎอนตลอดจนเป็นการสนับสนุนสืบทอดกิจกรรมทางศาสนาและประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอิสลามให้คงอยู่สืบไปค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามความคืบหน้านะครับเหตุไฟไหม้ป่าเสม็ดที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับไฟไหม้ป่าเสม็ดเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายจุดนะครับคาดว่าเกิดจากการลักลอบเผาป่าเพื่อบุกรุกพื้นที่ด้านเจ้าหน้าที่ต้องทำแนวกันไฟป้องกันการลุกลามไปยังชุมชนและโรงเรียนบ้านหลังสอดครับ นายสมชายหานภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้สั่งการเร่งให้เจ้าหน้าที่ทำแนวป้องกันไฟป้องกันไฟลุกลามไปยังชุมชนโรงเรียนของบ้านหลังสอดนะครับหลังจากเกิดไฟไหม้ป่าเสม็ดเพิ่มอีกหนึ่งจุดเมื่อวานนี้โดยเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ได้ช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้ทุ่งป่าเสม็ดบริเวณบ้านหลังสอดอำเภอเกาะลันตาน้อยนะครับโดยเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับไฟได้โหมไหม้อย่างรุนแรงลุกลามไหม้ป่าเสม็ดเป็นวงกว้างเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบ้านป่าลังสอดเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีการปักหลักล้อมรั้วลวดหนามบุกรุกอยู่เต็มพื้นที่กว่า 2,000 ไร่หลังจากที่กรมป่าไม้เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติตามนโยบายคทช.ครับ
ด้านนายสมชายนุชนานนเทพผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่เรียกหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการยื่นขออนุญาตทำกินในเขตป่าสงวนแห่งชาติผ่านคณะกรรมการคทช.ให้ตรวจสอบค่าพิกัดแต่ละแปลงว่าอยู่ในจุดใดบ้างที่ถูกเผาหากพบว่าคุณสมบัติไม่ตรงตามระเบียบโดยผู้ยื่นขอสิทธิทำประโยชน์ที่ดินต้องเป็นผู้ที่ใช้ประโยชน์ในพื้นที่มาก่อนปี 2557 มีผลอาสินต้นปาล์มน้ำมันยางพาราหรืออื่นๆต้องมีอายุไม่น้อยกว่า 10 ปีจึงจะอนุญาตให้ทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติได้ตามมติครม.ปี 2564
อย่างไรก็ตามมีข้อมูลว่าการยื่นขอสิทธิทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าหลังสอดชาวบ้านต้องเสียค่ารังวัดที่ดินไร่ละ 3,000 บาทซึ่งขณะนี้ครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่ก่อนได้รับอนุญาตเนื่องจากมีชาวบ้านได้ให้ข้อมูลว่ามีผู้นำชุมชนเป็นนายหน้าขายพื้นที่ให้กับนายทุนโดยให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้ยื่นขอในลักษณะนอมินีก็จะได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะไปดูในส่วนของการปักหมุดเที่ยวสงกรานต์สุราษฎร์ธานี 4 วัน 4 คืนนะคะรวมไปถึงงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 31 ประจำปี 2567 กันด้วยค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
เนื่องในโอกาสต้อนรับเดือนรอมฎอนประจำอิสเราะห์ศักราช 1445 ผมขอส่งความปรารถนาดีและขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไทยมุสลิม ในพื้นที่จังหวัดสงขลา ที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจอันประเสริฐเพื่อขัดเกลาร่างกายและจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ ยึดมั่นในการทำคุณงามความดีอันเป็นการสร้างกุศลอันแรงกล้าแก่ตนเองรวมทั้งยังเป็นการน้อมจิตรำลึกถึงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่ได้ประทานแก่พี่น้องชาวมุสลิม ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก เพราะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการมุ่งมั่นกระทำความดี และยับยั้งความชั่วเดือนแห่งการอดทนอดกลั้นกับอบายมุขตลอดจนเป็นเดือนแห่งการปฏิบัติศาสนกิจที่สำคัญยิ่ง นั่นก็คือการถือศีลอดตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนลับขอบฟ้ากับผมขอส่งกำลังใจแก่ทุกท่านให้ข้ามผ่านเดือนรอมฎอนอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญกุศลจากการปฏิบัติศาสนกิจอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ในโอกาสอันเป็นมงคลในเดือนรอมฎอนประจำปีอิสเราะห์ศักราช 1445 นี้ ผมขอ ให้องค์อัลเลาะห์ได้อภิบาลประทานพรอันประเสริฐ ให้พี่น้องชาวไทยมุสลิม จงประสบแต่ความสุขสวัสดี มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และสำฤทธิผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ เพื่อร่วมเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดสงขลาและประเทศชาติสืบไป สวัสดีครับ
กลับมาในช่วงที่ 2 กับข่าวเด่นประเด็นใต้นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภาในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ที่ห้องประชุมช้างเผือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นายสมปราดปราบสงครามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชประธานกรรมาธิการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภาและคณะกรรมาธิการในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดกระบี่โดยมีนายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมให้การต้อนรับโดยทางจังหวัดได้มีการนำเสนอข้อมูลพื้นที่ตามศักยภาพตั้งอยู่ตอนกลางของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงการคมนาคมทั้งทางบกและทางทะเลรวมทั้งยังเชื่อมโยงกับจังหวัดฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันโดยได้มีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดกระบี่ปี 2566 ถึง 2570 เป็นเมืองท่องเที่ยวคุณภาพสูงและยั่งยืนระดับนานาชาติเกษตรอุตสาหกรรมยั่งยืนสังคมน่าอยู่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและปรับตัวเท่าทันต่อบริบทการเปลี่ยนแปลง
โอกาสนี้ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้กล่าวขอบคุณที่เปิดโอกาสให้หน่วยงานและภาคส่วนต่างๆได้นำเสนอข้อมูลผลการดำเนินงานแสดงความคิดเห็นเสนอแนะในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับให้คณะกรรมาธิการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภาได้รับทราบเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนตามอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาต่อไปครับ อีกหนึ่งการทำหน้าที่ของวุฒิสภาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจการค้าการลงทุนและแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตของประชาชนหลังวิกฤตโควิด -19 ครับ นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การต้อนรับและรายงานข้อมูลต่อนายสมชายหาญหิรัญประธานคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินการคลังวุฒิสภาและคณะในโอกาสเดินทางมาติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจการค้าการลงทุนผลจัดเก็บรายได้ผลการจัดเก็บภาษีและแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมคุณภาพชีวิตของประชาชนหลังภาวะวิกฤตโควิด -19 และความคืบหน้าการดำเนินโครงการภูเก็ตสมาร์ทซิตี้ณห้องประชุมเจ้าฟ้าชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตครับ
จากข้อมูลตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตพบว่าในช่วงปี 2565 มีจำนวนนักท่องเที่ยว 5,620,000 18,483 คน ในปี 2566 มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจังหวัดภูเก็ตจำนวนกว่า 11,300,498 คน ซึ่งมีการเพิ่มขึ้นร้อยละ 100.77 ส่วนสำหรับปี 2567 นะคะ ช่วง 2 เดือนแรก มีนักท่องเที่ยวเดินทางทางสนามบินภูเก็ตจำนวนกว่า 1 ล้านคน โดย 5 สัญชาติที่เดินทางเข้ามามากที่สุด ได้แก่รัสเซีย จีน อินเดีย คาซัคสถาน และฝรั่งเศส ทำให้เห็นได้ว่าภาพรวมด้านการท่องเที่ยวของภูเก็ตดีขึ้นตามลำดับ
นอกจากนี้จังหวัดภูเก็ตได้มีการวางแผนพัฒนาการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารด้านการศึกษาด้านการเป็นศูนย์กลางด้านการเดินทางทางน้ำด้านการให้บริการด้านสุขภาพการเป็นเมืองแห่งการประชุมและเป็นเมืองศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจของจังหวัดในระยะยาวและดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาเพิ่มมากขึ้นครับ
ใครที่ช่วงสงกรานต์ยังไม่มีโปรแกรมจะท่องเที่ยวที่ไหนนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นอีกบุตรหมายหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ
ครับ
เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะ เตรียมพร้อมในการจัดโครงการเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ตามยุทธศาสตร์นครน่าอยู่ค่ะน่าเที่ยวค่ะ เทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะก็จะไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากรัฐบาลได้มีการกำหนดจัดงานสงกรานต์ให้แบบฉ่ำๆถึง 21 วัน ซึ่งทั่วทุกภาคของประเทศไทยก็จะมีการจัดงานมหาสงกรานต์สุขยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองจากการที่ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนประเพณีสงกรานต์ไทย เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย พร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เทศกาลสงกรานต์ประเทศไทย ติด1ใน 10 festival ของโลกค่ะ
สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้ให้ความสำคัญด้านการท่องเที่ยวตรงตามยุทธศาสตร์นครน่าเที่ยวโดยมุ่งเน้นนครสุราษฎร์ธานีเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการภาคการท่องเที่ยวแบบบูรณาการเดินหน้าพร้อมรับนักท่องเที่ยวส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนซึ่งปีนี้ครับจะมีการจัดโครงการเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ระหว่างวันที่ 12-15 เมษายนมีการจัดกิจกรรมทางศาสนากิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงการแสดงดนตรีอุโมงค์น้ำรวมถึงร้านค้าจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มโดยจัดขึ้นที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีสะพานนฤทธิ์อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
พร้อมท่านบริหารนะครับของเทศบาลนะครับได้กำหนดในการจัดกิจกรรมนะครับ มหาสงกรานต์ในปีนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 15 ที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีก็คือที่สะพานนาริศนะครับนะหน้าวัดกลางใหม่ครับ ก็จะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาร่วมกันตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกานะครับเวลา 18 นาฬิกาเราก็จะมีพิธีเปิดนะครับเมื่อเปิดบนเวทีเสร็จนะครับเราก็จะมีการเปิดอุโมงค์น้ำนะครับซึ่งเป็นอุโมงค์น้ำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมของคอนเสิร์ตนะครับมีนักร้อง ศิลปินดังๆที่เป็นที่รู้จักนะครับตรงนี้แล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมการละเล่นการแสดงอีกมากมายในภาคเช้าวันที่ 13 นะครับซึ่งก็จะเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับเราก็จะมีเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับเราก็จะมีการเลี้ยงพระในปีนี้นะครับ ทางผู้บริหารเองบอกว่ามันจะต้อง Amazing มันจะต้องว้าวนะครับเราก็พยายามที่จะให้ ริ้วขบวนของเรามีความลวดลายมี ความสวยงามนะครับก็จะมีนางปีนะครับนางปีตลอดถึงขบวนรถต่างๆที่สวยงามก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนักท่องเที่ยว ที่ใกล้ๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยากเชิญมาครับปีนี้ วันสงกรานต์ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเราจัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับเราต้องการที่จะให้ ในภาคของการท่องเที่ยวนะครับตลอดถึง ในการท่องเที่ยวของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีการขยับเขยื้อนมีการปรับระดับขึ้นนะครับต้องการให้เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้รับนักท่องเที่ยวแล้วก็ขยับในเรื่องของภาคเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของเราให้มีการคึกคื้นมากขึ้นนะครับพร้อมที่จะเปิดเมืองนะครับให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวในวันสงกรานต์
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวงานที่จังหวัดชุมพรงานนี้บอกเลยว่ากินอาหารทะเลกันแบบจุกๆเลยนะครับจังหวัดชุมพรจัดงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 31 ประจำปี 2567 เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวครับ ที่ชายหาดทุ่งวัวแล่นตำบลสะพรีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับมีการจัดงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 31 ประจำปี 2567 ครับโดยมีนายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานพร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงานสมาคมผู้ประกอบการแพปลาภาคเอกชนรวม 55 แห่งและประชาชนเข้าร่วม โดยงานนี้ครับจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรขยายกลุ่มนักท่องเที่ยวรวมถึงกระตุ้นให้ภาคการท่องเที่ยวขยายตัวและเกิดความยั่งยืนโดยเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่บรรจุไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดนอกจากนี้ครับยังเป็นการเพิ่มศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวสร้างความพึงพอใจให้แก่นักท่องเที่ยวสร้างอาชีพเพิ่มรายได้เข้าสู่จังหวัดชุมพรจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ
สำหรับงานในปีนี้นะคะตลอด 5 วัน 5 คืนมีกิจกรรมพิเศษที่เป็นไฮไลท์สำคัญของงานคือมหกรรมเปิดทะเลกินฟรีในวันแรกของงานเมื่อวานนี้นะคะอาหารทะเลรวมกว่า 1,000 กิโลกรัมรองรับนักท่องเที่ยวได้กว่า 10,000 คนโดยมีไฮไลท์คือหอยทอดกระทะยักษ์ 50 กิโลกรัมรังนกหม้อใหญ่ 7 กิโลกรัมและข้าวผัดทะเลกระทะยักษ์ 2,000 จานและอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษของงานพบกับการรวมพลังครั้งสำคัญของเรือประมงทั้งจังหวัดชุมพรกับการแสดงขบวนเรือไฟทางทะเลรวมพลังตังเกย้อมสีทะเลชุมพรเป็นการประกาศปักหมุดให้นักท่องเที่ยวรู้ว่าต่อไปนี้นะคะเดือนมีนาคมของทุกปีต้องมาชมการย้อมสีทะเลและเรือไฟในทะเลในงานโลกทะเลชุมพรจังหวัดชุมพร
นอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์ทะเลหายากเต่าทะเลและลูกปู 100 ล้านตัว เปิดร้านชมชิมช็อปเทศกาลอาหารทะเล และผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีเมืองชุมพรนะครับจำนวน 60 บูธและการจำหน่ายอาหารทะเล 170 ร้านค้ารวมไปถึงการแสดงพลุไฟในทะเลการแสดงดนตรีจากศิลปินนักร้องชื่อดังประจำทุกค่ำคืนเลยนะครับและกิจกรรมอีกมากมายก็สามารถไปร่วมงานกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 26 มีนาคม 2567 ครับ
จังหวัดสงขลานะคะก็มีการที่จะรณรงค์นะคะในการอนุรักษ์ปลานะคะเป็นเขตรักษาพันธุ์ปลาเนี่ยโดยใช้กฎกติกาของชุมชนนั่นเองค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะก็มีการเยี่ยมชมกลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งและฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่บ้านปลาหมายเลข
ครับ
9 ตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหนครเตรียมผลักดันกติกาชุมชนสู่การสร้างเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาอย่างยั่งยืนค่ะ นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งและฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่บ้านปลาหมายเลข 9 หมู่ที่ 1 ตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพื่อรับฟังปัญหาพร้อมหารือและวางแนวทางนะคะในการผลักดันกติกาชุมชนให้เป็นนโยบายสาธารณะสู่การต่อยอดขยายพื้นที่อนุรักษ์เขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาให้ครอบคลุมพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลา
นายชัยยศฤทธิโกประธานอนุรักษ์ชายฝั่งและฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่กล่าวว่าก่อนหน้านี้ครับมีการทำประมงเกินขอบเขตจนทำให้สัตว์น้ำเริ่มสูญหายจึงได้มีการจัดประชาคมเพื่อร่วมกันจัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์และเป็นสถานที่อนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนโดยมีกติกาชุมชนในการดูแลรักษาพื้นที่แต่ก็ยังมีคนลักลอบเข้ามาจับปลานอกจากนี้ครับยังมีข้อกังวลในเรื่องของการขออนุญาตการบริหารจัดการหรือต่อเติมพื้นที่เพื่อรองรับการจัดกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาทัศนศึกษาเรียนรู้จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหาแนวทางแก้ไขและผลักดันบ้านปลาหมายเลข 9 เป็นศูนย์อนุรักษ์และต่อยอดไปยังพื้นที่อื่นๆครับ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ระบุนะคะว่ากลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งและฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่เป็นกลุ่มอนุรักษ์สัตว์น้ำสร้างจุดขายในการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนส่วนแนวทางในการแก้ไขปัญหาการลักลอบจับปลานั้นส่วนใหญ่เกิดจากปัญหายาเสพติดเบื้องต้นต้องนำกลุ่มเป้าหมายเข้าระบบการบำบัดรักษาเพื่อลดปัญหาการลักขโมยและป้องกันความรุนแรงในพื้นที่โดยมีการมอบหมายให้ทางอำเภอได้ร่วมกับเทศบาลเมืองสิงหนครแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและมอบหมายให้นายอำเภอสิงหานครบูรณาการร่วมกับจิตอาสาผู้นำชุมชนจัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังเขตอนุรักษ์เพื่อลดการกระทำความผิดกฎหมายค่ะ